สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูวดลจันกัดครับ ผมจะมาเรียนทดลองไข่จมไข่ลอย มี มีเกลือ มีช้อน มีไข่สองฟอง แล้วก็ มีแก้วสองใบ ผมจะเอาเกลือใส่ลงไปในแก้ว เป็นแบบเต็มจับดิ นั้นเราต้องคนให้เกลือละลาย พอเกลือละลายแล้วเราต้องใส่ไข่ลงไปค่ะ ปุ้งปุ้ง แก้วที่หนึ่งมีเกลือไข่ก็เลยลอย แก้วที่หนึ่งไม่มี แก้วที่สองไม่มีเกลือก็เลยจม ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย